สวัสดีค่ะพี่เพื่อนชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ ค่ะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็ เนี่ยค่ะ ลงจาน เรียบร้อยนะคะ ไม่เรียบร้อยเดียวกำลังลงอยู่โอ้ยพูดผิดขอโทษค่ะ อ่ากำลังลงอยู่เนี่ยจาน ลงจานแปลงที่เรามากวาดเมื่อวานนะคะ มันก็จะเป็นดินเหนียว มันก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะพอดินไม่แห้ง เราก็ บอกแล้วว่าเออเดี๋ยวให้แห้งก่อนสองวันเขาลงให้แต่มันไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว ลงจานตรงนี้ พลิกดินขึ้นมา จานเจ็ดมันอาจมันแห้ง ถ้าไม่มีฝนนะคะ มันมีแดด มันก็จะสวยงามกว่านี้นะตอนนี้จานสามค่ะ ลงสามจาน นี่นะคะ มันจะก้อนใหญ่นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวพลิกไปเพราะว่าเดี๋ยวมีแดดมันก็จะแห้งกว่านี้ละ ทีนี้ก็ลงจานเจ็ด ก็จะดีขึ้นแหละ นี่นะคะ สภาพดิน มันเป็นดินเหนียวข้างบนนะคะ หน้าดินอะดินเหนียวทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างช่วงเนี้ยช่วงท้ายๆจะเป็นดินทราย นี่นะคะแกก็มาลงได้สักพักละ นี่ดูก้อนเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้ว อันนี้ หน้าดินแข็งมาก ดู แต่มองภาพรวมๆก็ดูใช้ได้ค่ะ ไม่น่าเกลียดเลย นะคะ ต้องถอยมานะคะ เพราะพื้นที่มันไม่กว้างมันถ้ามันมีที่ให้เราหมุนได้ถอย ถอยมาแล้วมาลงจาน เพราะอีกอย่างถ้าเกิดเราหมุนแบบวงวิ่งเป็นวงกลมใช่ไหมวิ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับไปกลับมา อ่าดินดินเนี่ย มันเป็นดินเหนียวมันจะไม่พลิก ต้องไปไถ ลงจานในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ มาทางเดียวกันเลย มันจะได้พลิกไปทางเดียวกันนะคะ มันไม่ห่อค่ะ ถ้าเราวิ่งกลับมาแล้วมันหมุนมันห่อ มันไม่เป็นทิศทางเดียวกัน ดินมันจะห่อค่ะ โอ้ยพูดผิดอีกแล้ว แล้วมันก็จะไม่ค่อยแตกเวลาตากแดดอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นก้อนๆกันอยู่ อันนี้ค่ะ ไปใช้ทางเดียวกันเลยนะ เห็นไหม มาฝั่งเดียวกันหมดเลย ถอยเจ็ดมาแล้วมาฝั่งเดียวกัน ทีเนี้ยพอตากแดดปุ๊บมันจะแห้ง มันไม่ห่อค่ะ มันไม่กอดกันกลมอยู่ นี่นะคะ อันนี้ก็ลงลึกอยู่นะ ดู ไม่ลึกแน่ดูก้อนก้อนดินนะคะ แย่ไปเลยเลย ดูนะคะ เดี๋ยวข้างๆนี่เราก็จะเก็บให้หมดนะคะ เนี่ย ตรงข้างๆนี่เป็นดินทราย ไม่ต้องห่วงนะคะว่าเราจะไถแล้วจะทิ้งไว้ เราจะเก็บข้างๆให้หมดเลย แต่งให้มันสวยค่ะ มันสวยด้วยและใช้ได้ด้วยดินตรงนี้ก็จะใช้ได้หมดเลยนะคะ ขอบๆเนี่ย พี่คนขับแก แกมืออาชีพค่ะพี่คนขับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะ ดู เห็นไหมคะ สดใสมาก มันก็จะช้าตรงที่เขาเก็บนะนิดนึงแค่นั้นค่ะไม่มีอะไรเลย มันก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ ระยะเวลาที่เราทำงานอ่ะ แล้วก็ แล้วก็ดินด้วยนะคะ ไม่ใช่แต่พื้นที่อย่างเดียวพื้นที่แบบนี้ ก็ดินแบบนี้ พี่คนขับแก เออ ยังไง แกมืออาชีพนะ แกมองดินว่าเออเนี้ย ถ้าแก ไปอีกทางหนึ่ง พลิกกลับมาดินมันจะห่ออะไรเงี้ย แกก็ มันไม่พลิกไงคะ แกก็เลยไม่เออ แกก็เลยถอยเก็บดีกว่า อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าระหว่างก่อนที่เราลงเราต้องอธิบายเจ้าของสวนก่อนเข้าใจก่อนนะคะ ว่าเราไม่ใช่ยื้อเวลานะคะ เราพยายามทำให้ดินมัน ได้ตากแดดมากที่สุดนะคะ คือเรา ทุกที่ทุกส่วนที่เราไปเราไม่คิดจะยื้อเวลานะ เพราะว่า ตรงไหนทำได้แบบไหนเราก็จะบอก ถ้าเจ้าของสวนเขาเออ เขาคิดว่าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า ใน ของพี่ต้นขับอ่ะ ไม่ทั้งตัดหญ้าทั้งลงจานอ่ะ แกจะมองก่อนว่าเออมุมนี้มุมนี้มันได้ไหมไม่ได้ไหมเสียเวลาตรงไหนนิดนึง แต่น้อยค่ะที่มีเจ้าของสวน <laughs> รับไม่ได้ค่ะว่าเรายื้อเวลาเออไม่ใช่นะอะไรเงี้ยเขาก็อยากรีบเสร็จนะคะพี่คนขับอ่ะ เพราะงานคิวของเจ้ายักษ์เรานี่มันก็หลายคิวนะคะ เราไม่รู้จะยื้อไปเพื่ออะไร เพราะว่า ใน กรณีของเราคือแบบ เออ เรามีงานรออยู่ เราไปทำงานเจ้าอื่นเราทำให้มันสวยให้มันเสร็จ ให้มันดีอะไรเงี้ยแค่นี้ค่ะ ถ้าทำแล้วออกมาไม่ดีก็ อย่า ทำไม่ได้ออกมาไม่ดีไม่สวยอะพี่คนขับแกไม่ค่อยอยากทำ แต่ว่าถ้าคุยกับเจ้าของ ที่แล้วเหมือนเหมือนแปลงนี้นะคะ เราบอกแล้วว่า เออ มันไม่สวยนะ ถ้าไถมาจะเป็นก้อนอะไรเงี้ย โอเคเขารับได้ว่าไม่เป็นไรถอยมา แล้วบอกจะช้านิดนึงเพราะต้องถอยเก็บ รับได้ค่ะ เขาเขามองมองภาพออกเหมือนกัน นะคะอันนี้ก็ทำตามสบายเลยค่ะ เพื่อนขับแกก็ทำด้วยความสบายใจแล้วแกก็เนี่ยค่ะ ไม่ทำอะไรอยู่ แต่ถ้าเกิดเฮ้ย เอ่อเจ้าของที่มายืนกดดันแล้วบอกเฮ้ยทำไมไม่ทำตรงนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เชื่อค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนขับ แกทำให้ ทำให้จริงนะ ตามที่เขาว่าแหละ ตามที่เจ้าของสวนว่าเลย เจ้าของสวนอยากได้แบบไหนแกทำให้ แบบนั้นนะคะ ชั่วโมงจะเยอะกว่า มันจะเยอะกว่าจริงๆนะคะ เหมือนเราเรื่องมากเราจุกจิกอะ เฮ้ยตรงนี้เลี้ยวตรงนี้ แล้วตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เอาได้เพื่อนขับแกคนไม่ขัดค่ะ แกเป็นคนแบบไม่ขัดคนอยู่แล้วไงคะ แล้วแต่เลย สั่งมาผมทำให้ ยิ่งยืนเฝ้าผมยิ่งชอบอะไรเงี้ย หมายถึงเจ้าของสวนนะคะ ถ้ายืนเฝ้าเขายิ่งชอบเอาเลย ตามบายเลย สั่งมา แล้วแบบนั้นน่ะค่ะ มันจะใช้ชั่วโมง หนักกว่าที่คุณจะสั่งงานครั้งเดียว หรือสองครั้งอ่ะ ครั้งเดียวก็คือหมายถึงว่า เออ ลงตรงนี้นะแบบนี้นะ คุยกับคนขับเขาอธิบายเรียบร้อยแล้วว่าเออ มันแบบนี้แบบนี้ เจ้าของที่เข้าใจปุ๊บ จบนะคะ แต่ว่า พอมีครั้งเอ่อครั้งที่สองอาจจะมาครั้งที่สองอาจจะเออขอเก็บตรงนู้นนิดหน่อยตรงนี้นิดหน่อย โอเคค่ะ ชั่วโมงมันจะน้อยลงเลย มันจะปกติค่ะ ปกติมันเราขับปกติ <laughs> อันอันนี้เรื่องจริง เห็นพี่ๆหลายคนแล้วเพื่อนขับรถก็บอกประจำเลยว่าเอออย่าไปยืนเซ้าซี้เขานะใช้เขาได้เขาทำให้ เขาทำให้จริงนะจากสมมติเอ่อสี่ชั่วโมงจะกลายเป็นเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเลย เพราะคุณยืนจู้จี้จุกจิกเขาใช่ป่ะคะ เขารับงานเขารู้แล้วเขาชัดเจนแล้วเออตรงนี้จุดตรงนี้จุดตรงนี้นะมีอะไรมีอะไรมีอะไรนะ ครั้ง ครั้งสองครั้งพอค่ะ ยืนเฝ้าค่ะ แล้วก็สั่ง มั่งจุกจิกมั่งจุกจิกมั่ง ชั่วโมงมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะในกรณีที่แบบเราลงงานเนี่ย เรามาเรามาไกลๆจริง สมมติเราไปไกลนะ ถ้าเราไม่ลงงานนะเจ้ายักษ์เราเนี่ย เราจะไม่คิดชั่วโมงเลยนะคะ เราเริ่มลงงานเมื่อไหร่ เราจับเวลาตอนนั้น แล้วระหว่างที่พี่คนขับแกลงไปฉี่ลงไปกินน้ำหรือลงอะไรแกก็แล้วแต่เราจะตัดให้นะคะ ในตัดให้หมดเลย จะตามเวลาสิบนาทีห้านาทีวันหนึ่งแกลงไปเออสามสี่ครั้งเราก็จะตัดให้สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงเราลงไปเลยตัดไป แต่ถ้าคนเจ้าของสวนมาเฝ้าเมื่อไหร่ แล้วสั่งงานจู้จี้จุกจิกคือไม่จบอะค่ะไม่ใช่ว่าเขาจู้จี้นะเขาก็อยากให้สวนเขาดีเราเข้าใจแต่ว่าในกรณีของคุณไม่จบก็คือเดี๋ยวเรียกเขาหยุดเดี๋ยวเรียกเขาลงมาเดี๋ยวชี้ตรงนู้นตรงนั้นตอนนั้นนะคะ เขาคิดชั่วโมงนะคะ เพราะเขาถือว่าเขาลงงานแล้ว แล้วเขาไม่เกี่ยวนะว่าเขาไม่ได้ลงไปฉี่เพราะคุณเรียกเขาลงมา คุณเรียกเขาลงมาเองนะคะเพราะคุณสั่งงานแล้วไม่จบไง ปัญหาเป็นตรงนั้นนะคะ เราไม่อยากให้เขาเจ้าของที่ทั้งหลายนะคะที่ สั่งงานอะไรมาก <laughs> คือ อธิบายไปเลยค่ะเช้าเช้าลงมาปุ๊บเขาถึงเขาถึงแปลงใช่ไหมคะเนี่ยเหมือนถึงสมมติถึงตรงนี้ปุ๊บนะคุณตามมาเลย แล้วคุณชี้เลยสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงคุณชี้ให้เขาเลย บอกเลยตรงนี้ตรงนี้พาเดินไปเลยค่ะ สักชั่วโมงหนึ่ง ตอนนั้นเราไม่คิด แต่แล้ว เขาลงงานเมื่อไหร่ เขาคิดทันทีเลยค่ะ โอ้ยพูดมากไปแล้ว ขอโทษค่ะพูดมากไปใส่อารมณ์นิดนึงโอเคค่ะตอนนี้ปล่อยเจ้ายักษ์เขา ไถไปนะคะ เนี่ยฝากกดติดตามกระดิ่งด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์แล้วฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะยักษ์ใหญ่ใจดีแล้ว เดี๋ยวไปเม้าท์มอยคลิปหน้าเนี่ยค่ะ ใส่อารมณ์มากไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ